อ๋อเจ้าชื่อกระไรถึงได้งาม ดังดวงตะวันยามอัสดงเช่นนี้ ภพธนวัฒน์ครับรับบทเป็นภพครับหรือว่าขุนสมบัติบดีภพเป็นอีกชาติหนึ่งของของพี่หมื่นซึ่งมันจะเป็นคนละ character คนละแบบคนละนิสัยกับในละครนะครับเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของความรักมากถ้าคนนี้เป็นรักในฝันของเขาเขาก็จะแบบต้องจีบให้ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ท่านเชื่อว่าเราเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันอย่างนั้นหรือรอชาติหน้าแล้วกันเจ้าค่ะ
เบลล่ารานีนะคะ รับบทเป็นเกสรค่ะ จากชาติที่แล้วที่เราจะเป็นคนร่าเริงเข้าหาเขาก่อน ในชาตินี้เขาจะเป็นคนเข้าหาเราบ้าง แล้วเราก็แบบผู้ชายคนนี้วอแวจังเลย
เดี๋ยวพี่เปิดให้ หน้านี้ใช่หรือไม่ ชาติที่แล้วไปแกล้งเขาไว้เยอะคราวนี้ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยโดนปฏิเสธความรักทำอะไรก็ไม่ดีเลยอ่ะ แต่หันไปทีไรก็เห็นยิ้มตลอดก็ไม่ยอมแพ้เนื้อคู่เราเราต้องจีบให้ได้เลยครับ ภพเขาจะเป็นคนเขียนเรือจำลองได้เก่งในด้านการออกแบบรักดอกไม้ก็เลยจีบด้วยดอกไม้ต่างๆ
มาหมดทุกดอกไม้เลยค่ะ เห็นดอกอะไรก็คือเด็ดมาจีบเรา หยอดวันละนิดวันละนิดเผื่อจะใจอ่อน
แม่ประยงข้าอยากได้ความช่วยเหลือจากเจ้านะและแม่ลำดวนจะช่วยให้น้องเกสรเปลี่ยนใจได้หรือไม่ เล่นเรื่องนี้ไม่ค่อยกักเลยรู้สึกยังไงก็ออกไปตามนั้นเล่นหลายรูปแบบมาก
แล้วพี่โป๊ปเขาขายของเขาใส่มุกอะไรต่างๆ
เบลพี่หล่อไหม เบล
เรากับเพ
หล่อป่ะเนี่ยเบลใส่แว่น
นี่เป็นตัวละครหรือตัวจริงอยู่
ตัวจริงบ้าเหรอ ขอมอบรูปวาดดอกไม้แทนใจให้แม่เกสรนะครับ เบลไม่รู้แน่เลย
ดอกรัก เพราะว่าข้างในเป็นหยึกๆอย่างนี้
ดอกรักให้น้องเกสรนะจ๊ะรับรักข้าด้วยนะแม่เกสร
อุ๊ย สวีท พี่โป๊ปจะต้องอึ้งกับฝีมือการวาดรูปของเบล ดอกไม้ให้พี่ภพค่ะ ไม่ต้องรู้หรอกนะว่าดอกอะไร แต่รู้แต่ว่ามีความรักให้นะคะ ค่ะ ยังไงก็อยากจะฝากสำหรับทั้งแฟนๆละครนะคะ หรือว่าใครที่อาจจะไม่เคยดูละครนะคะ ยังไงอยากจะให้ดูภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองนะคะ ครบรสมากๆนะคะ
ติดตามความรักของภพกับเกสรในชาตินี้ด้วยนะครับว่าจะลงเอยกันยังไงมีความซาบซึ้งใจกันแค่ไหนนะครับยังไงติดตามด้วยนะครับบุพเพสองครับ